สวัสดีชาว MooMonster นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะ หมูนักมวยนะครับ นะหมูดำนะฮะ โดยค่ายศักดิ์สยามนะครับ เอสศักดิ์สยาม นะก็ตั้งแต่ร่าง1 Baby 1 Baby 2เป็นมีขานะครับ ร่าง Rookie นะแล้วก็ร่างแชมเปี้ยนนี่ฮะนะ โดย skill ของหมูนักมวยหมูดำตัวนี้นะครับ ก็อันแรกนะเป็นการต่อย punch นะครับ จะลดเกราะศัตรูลง 40% นะครับ แล้วก็ต่อยศัตรูนั่นเอง อันที่ 2 Fighting Spirit นะครับ เพิ่ม Attack 40% เพิ่ม Defense 40% แล้วก็จะโจมตีศัตรู นะครับ ท่าที่ 3 นะฮะ เพิ่ม Attack นะฮะ แล้วก็เบรกเกราะศัตรู แล้วก็ต่อยเป็น ปืน Gatling ปืนกลเลยนะครับ โจมตีศัตรูตัวเดียวนะ เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับ เหมาะกับบอสนะ ส่วน Ultimate นะฮะ หลังจาก Evo นะ ก็จะเพิ่ม Attack เพิ่ม Defense ลด Defense ของศัตรู แล้วก็ Uppercut ศัตรูนะครับนะก็เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ลองเอาสักด่าน 2 แล้วกันนะฮะ ตัวเดียวเลย skill ที่ 1 นี่ โจมตีเกราะ นะครับ นี่ฮะ โจมตีลดเกราะเกราะแตกแล้วก็โจมตี นะต่อไป skill ที่ 2 ครับ เพิ่มเกราะเพิ่ม defense ตัวเอง นะ skill ที่ 3 นี่ลดเกราะนะครับ แล้วก็โจมตีรัวๆหลายหมัดนั่นเองนะครับ ลองมาดู skill ultimate นะฮะ เพิ่มเกราะเพิ่ม defense ลดเกราะแล้วก็โจมตี เพิ่มเกราะตัวเองครับ ลดเกราะโจมตีรัวๆลดเกราะโจมตีรัวๆนะครับ ultimate นะฮะ ก็ทีละตัวนะครับไล่ไปทีละตัวเลย เพิ่มเกราะตัวเองหน่อยนะครับ น่าเสียดายที่ไม่มี skill หมู่นะครับ แต่ก็ skill เดียวค่อนข้างแรง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ หลังจากเราดูแล้วเนี่ย จาก skill นะครับ ที่เน้น Attack และก็ Defense นะครับ เราก็อาจจะปั้นก็คือเพิ่ม Attack แล้วก็ Defense นั่นเอง นะฮะทำให้ หมูนักมวย หมูดำนักมวยของเรานะ โจมตีเดี่ยวได้รุนแรงขึ้นนะ แล้วก็เพิ่มเกราะด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ